เข้าสู่ช่วงของฤดูฝน
อืม
ก็จะมียุงนะฮะ
ยุง
ยุงมานำไข้เลือดออกมาทีเนี้ยอาการบางอาการเนี่ยมันจะมีลักษณะคล้ายๆกับโควิด
ครับ เออ
เออ
เออ เออ
<laughs> นะมันมีไข้
ตกลงตกลงว่าเอ๊ะป่วยโควิดหรือว่ามันไข้เลือดออกหรือไข้เลือดออกหรือว่าโควิด
ใช่ นั่นแหละครับบางคนก็แยกไม่ออกเพราะ
จริงๆก็ไม่ดีทั้งคู่นะแต่ว่าอาจจะสับสนได้
ไม่ดีทั้งคู่ ใช่ครับ
อ่านายกว่าไงเรื่องนี้
ครับนายกก็เลยมีการเตือนออกมาเรื่องนี้ครับบอกว่าให้พวกเราเนี่ยระมัดระวังตัวกันหน่อยนะครับเรื่องของไข้หวัดใหญ่ไข้เลือดออกมันคล้ายกับโรคโควิดมากเลยนะครับก็ให้สังเกตอาการนะครับนะ
ครับ อืม
ถ้าอาการไม่ดีก็พบแพทย์นะครับ
อาการก็ถ้าเป็นไข้หวัดใหญ่เนี่ยไข้ไข้หวัดใหญ่ไข้เลือดออกช่วงนี้ที่มันอาการคล้ายๆกับโควิดเนี่ยนะ
ใช่ฮะ
มีไข้สูงหนาวสั่นปวดศีรษะไอจามมีน้ำมูกนะครับซึ่งมีอาการใกล้เคียงกับโควิดก็เลยแนะนำพี่น้องประชาชนหมั่นสังเกตอาการสวมหน้ากากอนามัยล้างมือด้วยสบู่และน้ำ
ครับ
หรือใช้เจลแอลกอฮอล์และตรวจ เอ ที เค หากพบอาการเพื่อความปลอดภัยของตนเองและครอบครัวนอกจากนี้หากพบอาการรุนแรงก็ได้พบแพทย์ทันที
ครับ
ก็ถ้าไม่แน่ใจว่ามันใช่ป่ะ เอ ที เค เอาไว้ชัวร์ก่อนนะว่ามันใช่โควิดไหม
<laughs> ใช่ครับ
อ่า ถ้ามันไม่ใช่ก็ดีไปก็เป็นโรคอื่นก็จะได้ไปหาหมอให้ตรงกับโรค
อืม ครับแต่ถ้าเป็นไข้เลือดออกเนี่ยที่สังเกตเห็น
อืม
ก็คือพวกจุดต่างๆมันก็จะเริ่มมีจุดแต่ถ้าเป็นโควิดไม่มีจุดไม่มีลายนะครับ <laughs> ต้องบอกอย่างนี้นะส่วนมันอาการอื่นๆเช่นพวกเบื่ออาหารปวดศีรษะมันก็จะมีคล้ายๆกับโควิดเลยนะครับไข้เลือดออกเนี่ยนะครับ
เออ อืม ครับ
นะ